สอบถาม
เนี่ยจะทุกคนเราจะสอน
คำถามของ คุณจุรีพรอีกครั้ง
อัดวิดีโอก็คือต้องโหลดแอปนี้มานะทุกคน
หนึ่ง แล้วคุณจุรีพรชี้แจงครับบอกว่าโอ้หลังจากที่ฟังข้อมูลที่กิ๊กให้สัมภาษณ์แล้ว
อันแรกมันจะขึ้นอันนี้ใช่ไหมทุกคน นี่
บอกเลยผู้ชายคนนี้ในคลิปคนนี้แสบมากจริงๆพูดแบบนี้เลยแสบมากหมายถึงว่า
แล้วทุกคนก็ กดไป อันนี้ค่ะมันจะขึ้นอันนี้มานะ
มันไม่เป็นความจริงเลยคุณ
มันจะมีนี่
ภาษณ์ในข้อมูลที่พบหลายประเด็น
อันนี้คือโยนนะคะแล้วก็นี่
คุณจุรี
มาแล้วมา
จะ
พรพูด
แล้ว
มีเปิดกล้อง
เลยนะ ที่ในคลิปบอกว่า
อย่างนี้นะ
ยายมาแล้ว
คุณแรมโบ้ใช่ไหม
คะ แล้วก็
ยืนยันนะตัวเธอไม่เคยพาใน
เพิ่ม ให้เป็นอย่างนี้ค่ะ
ไปพบกับนายเสกสกลเลย
เอามา นะคะ
เดี๋ยวยายถือ
แต่วันดังกล่าวเธอเนี่ย
เข้าในนี้แล้วก็เราเริ่มกดปุ่มนี้ค่ะ
มีธุระกับ คุณแรมโบ้หรือคุณเสกสกลและในคลิปต่างหากที่ขอติดตามไปด้วย
ตัว บวกนะคะ
เธอบอกไม่ได้ชวนไปเลยนะเจ้าตัวเนี่ยขอไปแล้วไม่ได้เจอด้วยไม่ได้เจอคุณแรมโบ้ด้วยเธอบอกไม่ได้เจอ
บวกตรงนี้นะคะ
เพราะคุณแรมโบ้เขาไม่รู้จัก
กดเข้าไปเลยค่ะ
เขาก็ไม่มีเรื่องจะคุยอะไรกับในกิ๊กอยู่แล้วก็เลยไม่ได้เจอกัน
อัปเดตวิดีโอนะคะ
ทีนี้
แล้วก็จะเอาวิดีโออะไรก็ได้ค่ะแล้วก็กดถัดไปค่ะ
สลับกันตอนตอนเย็น ที่ทางฝั่งของในกิ๊กบอกว่าบนโต๊ะอาหารเนี่ยอยู่กับคุณจุรีพรกับที่คุณเจคุณแรมโบ้แค่สองคนใช่ไหม
แล้วก็ตั้งชื่อนะจ๊ะ แล้วก็ถัดไปแล้วก็แบบกดอัปเดตวิดีโอนะแล้วก็
คุณจุรีพรบอกว่าตอนทานอาหารเนี่ยนะ
อัปเดตวิดีโอเรียบร้อยแล้ว
คุณแรมโบ้ไม่เคย นั่งในโต๊ะตามลำพังกับในกิ๊กแน่นอน
นะ
คนอื่นดูอยู่ด้วยตลอดตลอดเป็นไปไม่ได้ที่จะอยู่ตามลำพังกับในกิ๊กแค่สองคนที่โต๊ะอาหารเพราะเธอก็ไม่ได้สนิทสนิท
ทุกคน ดูคลิปเมย์จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ